เอ้ย
อืม
มีตังค์เปล่า
ตังอะไรอ่ะ
เอาตังค์มาให้พ่อเด้อ
เอ้าพ่อเอาไปไหนอีกอะ
เอาไปกินเหล้า
นี่ทุกครั้งเลยผมกลับมาจากโรงเรียนผมต้องเห็นสภาพพ่อแบบนี้ทุกครั้งฮะตีแม่มาตีแม่เตะแม่ฮะสุดท้ายก็ขอเงินไปกินเหล้าวันๆพ่อทำอะไรให้กับบ้านเรามั่งเนี่ยฮะทุกสิ่งทุกอย่างนี่แม่ทำทั้งนั้น อ้าวใครโทรมาอีกอะ
เอาเลย ฮัลโหล
ใครพ่อ
ฮัลโหล
เพื่อน
เฮ้ยรีบมามาถึงร้านแล้วเออ
ใคร ใครอะ
เพื่อนเพื่อนพ่อ
ไวๆนะ รีบมานะ
พอแล้วพ่อเลิกคบกับเพื่อนคนนี้ได้เลย
เองไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับเรื่องของผู้ใหญ่เขา
ผมเป็นลูกพ่อนะพ่อ
แล้วเราไม่มีสิทธิ์รู้เปล่า
ผมไม่ให้ ผมมีเงินแต่ผมไม่ให้
เอามา
ไม่เอาผมไม่ให้
เอามา
นี่เมื่อกี้ก็ไถแม่ไปนี่ไถผมอีกแล้ว
เอามากินแล้วเอา
ผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพ่อ พ่อตีผมไหมอ่ะ
เอาตังค์มา
ผมไม่ให้อ่ะโอ้ยพ่อโอ้ยพ่อผมอ้าย อ้ายโอ้ยพ่อ โธ่พ่อเอ้ยให้มันไม่เลอะสักอาทิตย์หนึ่งเหอะ
ตีตีหัว
เนี่ยไม่มีอะไรมึงก็หาเรื่องตีกู
เอาตังค์มาให้พ่อ
ผมไม่ให้พ่อหรอก
ทำไม
พ่อกินเหล้าทุกวันเลย
พ่อทำเองเติบโตมาเนี่ยเงินมีให้พ่อ
พ่อ
ไม่พ่อเหรอ
พ่อไม่เคยรักหนูเลย เออ พ่อตีหัวหนูแตก